ใต้สุดสยาม ปลายด้ามขวาน ชายแดนไทย ที่นี่คือจังหวัดยะลาค่ะ คุณผู้ชมคะ จังหวัดยะลาเป็นจังหวัดเดียวทางภาคใต้ที่ไม่มีพื้นที่ติดทะเลค่ะ แต่ที่นี่นะคะมีความสวยงามทางธรรมชาติ มีผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดในภาคใต้ โดยเฉพาะผืนป่าฮัลลาบาลาค่ะ ผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์และธรรมชาติที่สวยงามของยะลา เกิดจากพื้นดินที่อุดมสมบูรณ์ เนื่องจากยะลาเป็นเหมืองเก่าอุดมด้วยแร่ธาตุต่างๆ มากมาย ซึ่งเหมาะกับการปลูกพืชหลากหลายชนิด โดยเฉพาะผลไม้ที่ปลูกที่นี่จะรสชาติดีเป็นพิเศษค่ะ ตลอดพื้นที่ตั้งแต่อำเภอบันนังสตา ทานโตสู่เบตง เมืองงามชายแดน คือแหล่งที่โอบล้อมไปด้วยธรรมชาติที่สวยงามค่ะ ท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงามนั้นนะคะ เราจะเห็นสวนทุเรียนอยู่สองข้างทาง ซึ่งก็เป็นพืชที่ขึ้นชื่อของจังหวัดยะลาด้วยล่ะค่ะ พี่วิสุทธิ์คะทุเรียนที่นี่ปลูกมานานแค่ไหนแล้วคะ
สิบห้าปีแล้วครับ
สิบห้าปีเหรอคะ ส่วนใหญ่เป็นสายพันธุ์อะไรอะคะ
เป็นหมอนทองก้านยาวพวงเมนีมูซันคิงแล้วก็ออชี
อู้มีหลายสายพันธุ์เลย
ครับผม
แล้วที่โดดเด่นที่สุดเลยนี่คืออะไรเอ่ยคะ
ก็คือหมอนทองสะเด็ดน้ำ
หมอนทองสะเด็ดน้ำ ทำไมถึงต้องเป็นสะเด็ดน้ำคะ
เพราะเราปลูกเป็นที่เป็นที่ภูเขาพื้นที่ลาดชัน
อืม
เวลาเวลาฝนตกน้ำก็จะสะเด็ดเร็วเลย
อ๋อ เท่ากับว่าแบบนี้คือเนื้อทุเรียนก็คือจะแห้งด้วยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แห้งครับครับจะแห้ง
ถ้าพูดถึงอัตลักษณ์โดดเด่นของทุเรียนสะเด็ดน้ำที่นี่นี่เป็นยังไงคะอะไรคะ
ของเราจะเหนียวนุ่มมีใยน้อยมากเลย
เนื้อจะเหนียวนุ่มแล้วก็มีใยน้อยแล้วก็เนื้อจะแห้งด้วยแล้วลักษณะภายนอกแตกต่างจากที่อื่นไหมคะพี่วิสุทธิ์
นุ่ม ครับ ครับผม ของเราจะเป็นหนามเขียวหนามเขียวหนามเล็ก
อืม
อืม
คือดูจากลักษณะภายนอกก็มีความแตกต่าง ยิ่งถ้าเกิดได้ชิมรสชาตินี่คือจะเห็นได้ชัดเลย
ใช่ ถ้าเราตัดแก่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 จัดจัดนะจะละลายในปากเราเลย
เฮ้อจริงเหรอคะ
ใช่
คือถ้าเกิดทานแบบที่มันค่อนข้างแก่มากๆทานไปคือจะนุ่มละลายไปในปากเลย
ใช่ ใช่ใช่
โห ฟังแบบนี้มาถึงที่นี่ทั้งทีนะคะ ต้องลองชิมให้ได้เลย
ได้ครับ
มีลูกแก่ๆสุกๆให้หนูได้ชิมไหมคะเนี่ย
มีครับนี่
นี่แบบนี้เลยโอ้ลักษณะภายนอกสวยมาก
อ่า
เดี๋ยวต้องลองดูว่า พอลองชิมแล้วจะเหมือนที่วิสุทธ์บอกหรือเปล่า นี่ เดี๋ยวดูขอชิมหน่อยนะคะ
เอาเลยครับ
นี่โอ้โหพูนี้ใหญ่มากเลย ชิมอันนี้แล้วกันนะคะ นี่อ้าวอืมแบบกรอบนอกนุ่มใน
ใช่แล้ว
อืมอืมอร่อยค่ะหวาน
หวานมัน
หวานมัน เนียนนุ่มด้วย อร่อยมากเลย ถ้าเกิดใครที่ชอบแบบว่ากินแบบเนื้อแบบกรอบๆหน่อยเนาะมากินแบบนี้นะรับรองเลยว่าติดใจแน่นอนเพราะว่ารสชาติหวานขนาดกรอบๆแบบนี้ยังหวานเลยอ่ะ
ใช่ กรอบนอกนุ่มใน
ใช่ค่ะ ทุเรียนสะเด็ดน้ำที่นี่นะคะ อร่อยหวานมันเนื้อแห้งเหนียวเนียนนุ่ม
สุดยอด
สุดยอดค่ะ ปัจจุบันทุเรียนสะเด็ดน้ำเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญรองจากยางพารา กรมส่งเสริมการเกษตรจึงได้เข้ามาช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนสะเด็ดน้ำในจังหวัดยะลา ให้ได้ทุเรียนที่มีผลผลิตดี มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น เพื่อให้เกษตรกรมีรายได้ที่มั่นคง มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะพี่อาลีคะทางกรมส่งเสริมการเกษตรเข้ามาช่วยเหลือเกษตรกรที่ปลูกทุเรียนสะเด็ดน้ำอย่างไรบ้างเอ่ย
พื้นที่ของทุเรียนยะลาของเราเนี่ยเรามีอยู่ประมาณ หกหมื่นเจ็ดพัน ไร่ ซึ่งค่อนข้างเยอะมากถ้าเทียบกับหลายๆจังหวัดเราถือว่าเป็นอันดับต้นๆในประเทศเลยที่มีทุเรียนเยอะนะครับปีปีหนึ่งเนี่ยเรามีทุเรียนประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพัน ตันครับเราสามารถรวมกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่ได้ถึง สิบหก แปลงใหญ่ครับทุกอำเภอในจังหวัดยะลานะครับแล้วก็ในพื้นที่ของอำเภอเบตงเราก็มีสามแปลงใหญ่เมื่อเกษตรกรรวมกลุ่มเป็นแปลงใหญ่แล้วเนี่ยเกษตรกรก็จะสามารถในการลดต้นทุนการผลิตของตัวเองได้นะครับการพัฒนาคุณภาพผลผลิตของทุเรียนสะเด็ดน้ำนะครับแล้วก็เรื่องของการสร้างการตลาดนะครับของทุเรียนสะเด็ดน้ำทั้งในเรื่องของการส่งออกนะครับแล้วก็ในเรื่องของการจำหน่ายให้กับผู้บริโภคในประเทศด้วยซึ่งตอนนี้มีแนวโน้มที่จะขยายตัวสูงขึ้นเนื่องจากชื่อของทุเรียนสะเด็ดน้ำแล้วก็ช่องทางการจำหน่ายในรูปแบบออนไลน์ที่สามารถเกษตรกรเองสามารถที่จะจำหน่ายได้เองได้ด้วยครับ
อืมแล้วเราได้มีการส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยวควบคู่กันไปด้วยไหมคะ
สำหรับในเบตงนะครับแล้วก็ในจังหวัดยะลาเนี่ยเราถือว่าเราได้เปรียบมากเป็นพื้นที่ชายแดนครับเรามีนักท่องเที่ยวที่เข้ามาจากมาเลเซียครับมาจากทางสิงคโปร์แล้วก็รวมถึงตัวเลขนักท่องเที่ยวของชาวไทยที่เข้ามาในจังหวัดยะลาแล้วก็มาถึงในพื้นที่เบตงด้วยนะครับเกษตรกรของเราเองเนี่ยก็ได้มีการได้มีการรวมกลุ่มกันนะครับแล้วก็เชื่อมโยงกันระหว่างภาคธุรกิจท่องเที่ยวนะครับในทุกๆปีเนี่ยทางเกษตรกรแล้วก็ภาคธุรกิจท่องเที่ยวนะครับจะจับมือกันในการที่จะจัดเทศกาลการกินทุเรียนกันในพื้นที่ของอำเภอเบตงนะครับแต่ละปีเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียสิงคโปร์ซึ่งเขาจะเข้ามาทุกปีจนเป็นที่รู้กันว่าในช่วงเดือนสิงหาคมของทุกปีเนี่ยจะมีกิจกรรมเหล่านี้เกิดขึ้นซึ่งเขาจะเข้ามาแล้วก็ปริมาณนักท่องเที่ยวจะเพิ่มขึ้นทุกปีด้วยครับ
ทุเรียนสะเด็ดน้ำจังหวัดยะลาถูกบ่มเพาะท่ามกลางธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดในภาคใต้ค่ะ ถ้าหากพูดถึงเรื่องของรสชาตินะคะ ต้องติดใจแล้วก็ถูกปากทุกคนอย่างแน่นอน เนื้อก็แห้งเหนียวนุ่มสมกับเป็นทุเรียนสะเด็ดน้ำจริงๆค่ะ ถ้าหากอยากทานทุเรียนให้อร่อยนะคะ ต้องทุเรียนสะเด็ดน้ำสุดยอดผลไม้แห่งเมืองยะลา และยังเป็นสวรรค์แห่งผลไม้เมืองร้อนอีกหนึ่งชนิดที่เราไม่ควรพลาดเลยค่ะ
ก็ขอเชิญชวนครับชาวยะลานะครับชาวอำเภอเบตงนะครับเราพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านที่จะมากินทุเรียนในจังหวัดยะลาครับ
สุดยอดทุเรียนต้องทุเรียนสะเด็ดน้ำที่เบตงจังหวัดยะลาค่ะ เฮ้